ครับ วันนี้ผมก็จะมา ถ่ายแนะนำตัวสินค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวชุด control นะครับ จักรยานไฟฟ้านะครับ ซึ่งมี กำลังขับสูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็รองรับไฟ สามสิบหก โวลต์ และก็ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็มี สายต่อ สัญญาณต่างๆเยอะกว่า เดี๋ยวจะมีไดอะแกรมให้นะครับว่าอย่างเช่นสายนี้สาย power นะครับบวกลบเข้าไป นะครับ แล้วก็ ชุด มอเตอร์เฟส A B C นะครับ แล้วก็สายมอเตอร์สาย alarm สายเบรก อะไรต่างๆนะครับ ก็จะมี ไดอะแกรมให้นะครับ รายละเอียดให้แต่ละเส้น นะครับ ซึ่งจักรยานไฟฟ้าบางรุ่น ก็อาจจะใช้งานได้ไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือสำหรับจักรยานไฟฟ้าบางรุ่นที่มี option ครบ ถ้าท่านซื้อตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะรองรับการต่อใช้งานระบบไฟฟ้าทั้งหมด นะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดรุ่นไหน ไม่แต่มันก็ต้องตรงรุ่นกับมอเตอร์นะครับ ถ้ามอเตอร์ของท่าน สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ท่านใช้ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ได้ไหมก็ได้นะครับ เพราะมันเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดมอเตอร์ท่าน สามร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่ท่านไปใช้ชุด control นี้ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ มันไม่ได้นะครับ ต้องใช้ชุด control ให้มันกำลังวัตต์เพียงพอต่อมอเตอร์ที่ท่านใช้งานด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ